สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ค่ะต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae ค่ะ เรามาดูดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนเกิดนะคะหรือเดือนกันยายนนี้นั่นเองนั่นนะคะ มาดูกันว่าพื้นดวงในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ทาโร่ช่วยทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์ด้วยค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ ดีนะดีแล้วล่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เหมาะที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากๆเลย เป็นการเริ่มต้นที่ดีจะได้เห็นอะไรที่ดีเห็นความสำเร็จนะคะ ได้ดีแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดี perfect สักทีเดียวหรอกเอาจริงก็ยังติดติดขัดขัดยังมีปัญหาให้ต้องต้องการจัดการแก้ไขอะไรเยอะอยู่เหมือนกัน เขาเรียกว่ามันเป็นนะคะสิ่งที่ท้าทายดีกว่านะคะ ให้คุณจัดการแก้ไขซึ่งปัญหานั้นๆไปได้ผ่านไปได้คุณจะเห็นอะไรที่มันดีมากจริงๆ มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ เบื่อ กับปัญหากับเรื่องที่มันเข้ามามากมายเหลือเกินนะคะ มีสติอยู่กับท่านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านและแก้ไขไปได้นะคะ แล้วก็ได้เริ่มอะไรที่ดีนะคะ ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนกันในเดือนนี้นั่นแหละนะคะ ชาวราศีกันย์ในเรื่องของการงานก่อนค่ะ เรื่องของการงานช่วงนี้มีเรื่องให้เครียดเยอะ เพราะว่าปัญหาเยอะจังเลยนะคะ ขี่ม้าฝ่าพายุฝนคืออะไรมีปัญหาเข้ามาให้ต้องจัดการแก้ไขตลอดตลอด มีคนไม่ให้ความร่วมมือ มีคนที่ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายเรื่องของการงาน รู้สึกงานมันหนักงานมันเครียด ปัญหามันเยอะนะคะ มีภาระอะไรผูกพันหรือต้องทำอะไรที่ต้องไปข้องเกี่ยวกับอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ รู้สึกว่าไม่อยากยุ่งหรือเครียดที่จะต้องทำกับสิ่งสิ่งนั้นก็ได้นะคะ แต่ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้ค่ะนะคะ แต่ตัวเราค่อนข้างเครียดและวิตกกังวลหนักมากจริงๆในช่วงเดือนนี้ แต่ไพ่ The Star และไพ่ Justice ส่งมาแล้วยังไงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ clear cut ชัดเจนนะคะ อะไรที่มันถูกต้องมันจะชัดเจน คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมคุณจะได้รับในเดือนนี้นะคะ ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะเป็นไพ่ผลของการกระทำจริงๆ ทำดีทำถูกคุณจะได้รับผลของการที่คุณทำถูกต้องแล้วนั่นเอง ผลงานที่โดดเด่นจะมาให้เห็นได้เนื่องด้วยความละเอียดรอบคอบและความไม่ประมาท เพราะว่าปัญหามันเยอะมันต้องแก้ไขต้องจัดการอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่ก็ทำให้สำเร็จได้อยู่ดีด้วยความรอบคอบและไม่ประมาทอย่างที่บอกนั่นเอง เรื่องของคนนะคะที่เข้ามา เอาเปรียบจนทำให้คุณรู้สึกเครียดคำพูดนะคะอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ๆก็มีเข้ามาแต่อย่างที่บอกให้คิดซะว่ามันเป็นบททดสอบนะคะนักรบคนนี้เขาได้ชัยชนะกลับมาเพราะฉะนั้นปัญหามีไว้ให้แก้อุปสรรคมีไว้ให้ผ่านไปให้ได้นะคะผ่านไปได้เมื่อไหร่คุณได้เห็น The Star ที่สดใสนะคะรอคุณอยู่นะอืมเพราะฉะนั้นขอให้ผ่านบททดสอบตรงนี้ไปให้ได้นะคะอย่าเครียดหรือวิตกกังวลจนเกินไปอ่ะคำว่าจนเกินไปคือ over นะคะในสิ่งที่มันเป็นจริงจริงๆปัญหามีเท่านี้มีสองอ่ะแต่กังวลไปแปดแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะลดตรงนี้หน่อยนะคะไพ่พระเข้ามาเขาเรียกว่าการปล่อยวางอย่าไปยึดติดหรือไปกังวลหรือเครียดจนเกินไปกับบางเรื่องบางอย่างปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางแต่ให้เปลี่ยนการที่วิตกกังวลมาเป็นสตินะคะและรอบคอบมากๆกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างความไม่ประมาทจะทำให้คุณไม่ผิดพลาดแล้วก็ทำให้ความวุ่นวายหรือปัญหามันลดลงได้นั่นเองเรื่องของการเงินค่ะชาวราศีนะคะการโดดเด่นเรื่องของการเดินทางมากๆเลยหลายๆท่านคงจะได้เดินทางในช่วงเดือนนี้แหละนะคะแล้วก็เป็นการเดินทางที่ดีนะดีแต่ว่ามันก็ติดขัดเหมือนกันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่หรอกเดินทางอ่ะติดนั่นติดนี่อันนี้ไม่พร้อมอันนี้ไม่ครบนะคะแต่เดินทางแล้วมันจะได้รับอะไรดีๆสิ่งดีๆกลับมานั่นเองนะคะ เรื่องของการเงินนะคะมี เขาเรียกว่าอะไรมีเรื่องให้ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันจะต้องทำอะไรนะคะจะต้องเอาเงินไปลงนั่นทำนี่หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะคิดอยากจะทำมันก็ทำให้เงินมันติดขัดได้อยู่เหมือนกันนะนะคะแต่เงินที่คุณคาดหวังหรือรอคอยอยู่คุณจะได้คุณจะสมหวังคุณจะสำเร็จนะคะเรื่องเงินก็มีคนคอยช่วยเหลืออยู่เหมือนกันแต่ไอการที่คุณติดขัดในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ระวังนิดนึงบางทีมันอาจจะส่งผลพ่วงไปให้คุณมีปัญหากับใครบางคนได้ด้วยเหมือนกันมันเป็นไพ่ปืนด้วยเอาจริงนะคะมันเหมือนกับมันเป็นทั้งบวกและลบอะนะคะด้านดีก็มีคนช่วยเหลือด้านลบก็แบบอาจจะมีปัญหากับคนก็เรื่องเงินน่ะดีกันก็เรื่องเงินทะเลาะกันก็เรื่องเงินเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงนะคะไพ่พระไพ่นั่งสมาธิมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็เช่นกันนะคะมีสติเยอะๆรอบคอบมากๆบางท่านถ้าต้องไปข้องเกี่ยวกับคดีความหรืออะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ชนะแน่นอนค่ะแต่กว่าจะแต่กว่าจะชนะบอกเลยว่าวุ่นวายมากนะคะกว่าจะเคลียร์คัดกว่าจะจัดสินใจจัดการอะไรปัญหาแก้ไขก็จะจบนะคะยุ่งยากจริงแต่ว่าจบสวยค่ะชนะแน่นอนนะคะสำหรับ เรื่องของนะคะจริงๆในเรื่องของการงานอ่ะคนที่เกิดราศีกันน่ะนะคะโดดเด่นในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจธุรกรรมอะไรใหม่ๆจริงๆก็บอกไปแล้วเนาะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณลังเลในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการงานเข้ามาว่าจะเริ่มดีไม่เริ่มดีจะเริ่มเมื่อไหร่จะเริ่มดีไหมยังไงนะคะหาเหตุผลหาข้อมูลให้เยอะๆก่อนนะคะเหตุผลและข้อมูลช่วยคุณได้มากในเรื่องของการตัดสินใจไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ โชคลาภมีหรือเปล่าคะชาวราศีกันย์ โชคลาภของคุณโดดเด่นนะ มีคนให้โชคคุณจริงๆ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Emperor ว่าจะเป็น King of Cups นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นโอกาส ยื่นโชค ยื่นอะไรบางอย่างให้คุณนะคะ ผู้ใหญ่คืออะไร คนที่อายุมากกว่า คนที่ตำแหน่งสูงกว่า หรือนะและหรืออาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ แต่ตำแหน่งก็สูงกว่าเราอะก็ถือว่าใช่นะคะ ตำแหน่งสูงกว่าอายุมากกว่า วุฒิภาวะมากกว่าก็ยังได้เลย ค่ะสำหรับความรักนะคะ ชาวราศีกันย์ช่วงเดือนนี้นะคะ ความรักคนโสด คนโสดคนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นคนธาตุลมนะคะ คนที่เกิดราศีกุมเมถุนตุลนะคะ คนธาตุน้ำ คนที่เกิดราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะสำหรับบางท่านที่โดดเด่นมากๆคือคนจากแดนไกลเลยแหละ คนต่างชาติต่างภาษานะคะ คนต่างถิ่นต่างแดน คนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ เข้ามามีอิทธิพลเดือนนี้ในเรื่องความรักของคนโสดโลเลจังเลยนะคะ คนที่เข้ามามันเขามีอิทธิพลหรือเรียกว่าเข้ามาแบบสูสีอ่ะทำให้คุณรู้สึกโลเลไม่รู้จะเลือกใครจะตัดสินใจยังไงดีไพ่บอกว่าให้เชื่อทั้งความรู้สึกแล้วก็เหตุผลนั่นแหละ จริงๆเขาบอกว่าในเดือนนี้คนราศีกันเจอคู่นะเออแต่เป็นคู่บุญคู่กรรมคู่ที่ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่รู้สึกดีรู้สึกใช่อ่ะแต่มันยังไม่ลงตัวยังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณยังต้องจัดการแก้ไขและผ่านมันไปให้ได้นะคะ อืม สำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่แล้วล่ะ ชาวราศีกันที่มีคู่แล้วนะคะความรักของคุณในเดือนนี้ ไพ่ The Death เข้ามาเลยระวังหน่อยนะโอกาสสูงมากถึงมากที่สุดที่จะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับคนรักเรื่องคำพูดหรือการกระทำพูดไม่คิดพูดแรงพูดเร็วนะคะทำอะไรไม่คิดมันทำมันส่งผลนะเขาเรียกผลของการกระทำเลยแหละทำทำเองก็รับผิดชอบในผลของการกระทำของตัวเองด้วย อย่างที่บอกพูดไม่คิดพูดอะไรออกไปไม่ได้รอบคอบไม่ได้แบบไตร่ตรองให้ดีก่อนแล้วผลความเสียหายมันตามมามันคือความเสียหายมากๆระวังมากที่สุดในเรื่องของคำพูดเลยนะคะกับคนรักมันทำให้อีกคนรู้สึกแย่มากๆมันทำให้เขารู้สึกลังเลและไม่แน่ใจในตัวคุณสำหรับบางท่านนะคะสำหรับบางท่านอาจจะมีการถึงขั้นเลิกลาแตกหักกันไปเลยก็ได้ด้วยผลแห่งการกระทำที่คุณทำอะไรไม่คิดทำอะไรบางอย่างที่ไม่ควรทำแล้วผลลัพธ์มันเกิดความเสียหายมากๆทำให้ถึงขั้นเลิกรากันไปเลยก็ได้นะคะทำผิดมีกิ๊กแอบคุยกับใครนะโอกาสโดนจับได้หรือเสียหายมีสูงมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพยายามระวังนิดนึงทำอะไรไม่ดีระวังหน่อยทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้องโอเคนะคะอืม จริงๆคนที่เกิดราศีเนี้ยเดือนนี้คุณมี choice มีทางเลือกเข้ามาด้วย แต่จะทำอะไรให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะคะ เหตุและผล เลือกสิ่งไหนล่ะ แม้ว่าสองสิ่งนั้นสองคนนั้นจะสูสีกันเหลือเกิน หรือว่าเลือกไม่ได้อะค่ะ ให้ใช้เหตุผลและความถูกต้องเท่านั้นนะคะ ความรักยังไม่ค่อยได้ดั่งใจอย่างที่บอกมีปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกว่ามันยังไม่โอเคนะคะ อขอให้ไพ่แนะนำดีกว่านะคะไพ่ช่วยแนะนำหน่อยสำหรับความรักนะคะ จะทำยังไงให้ความรักกับคู่ของเรานะคะ มันไปได้ดี ระวังสูงมากจริงๆเลยนะ นะคะ เรื่องแอบมีกิ๊กแอบมีคนอื่นบุคคลที่สามที่เข้ามาโอกาสถูกจับถูกเจอมันสูงมากจริงๆนะคะสำหรับบางท่านไม่ได้มีกิ๊กไม่ได้มีใครหรอกค่ะ แต่แอบไปทำอะไรที่มันไม่ควรทำรู้อยู่แล้วว่าแฟนไม่ชอบ อย่าทำก็ไปทำมันถูกจับถูกเจอแล้วมานั่งแก้ไขมันก็เสียใจเสียความรู้สึกกันไปแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงนะ ที่จะทำอะไรที่มันจะทำให้คู่ของคุณนะคะ หรือใครอีกคนที่อยู่ข้างๆกันเขาเสียความรู้สึกนั่นเองนะคะ สุขภาพก่อนเนาะ สุขภาพของชาวราศีกันนะคะ ช่วงเดือนนี้ระวังเรื่องอะไร ระวังเกี่ยวกับเรื่องมือทั้งหมดเลยค่ะ มือนะคะ มือหรือแขนนะคะ อาจจะมีปัญหาอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงมือได้ระวังนิดนึงนะคะ สิ่งที่ต้องระวังหรือว่าไพ่อยากจะแนะนำอยากบอกคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าในเดือนนี้นะคะ คุณนะคะ มีโอกาสสูงจริงๆเลยที่จะนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของผลตอบแทนนะ มีปัญหาไม่ใช่ว่าเงินติดขัดหรอก แต่การได้มาซึ่งทรัพย์สินของมีค่าอะไรบางอย่างมันเหมือนมันถูกเอาเปรียบอะนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามดูดีๆนิดนึง มันทำให้เราไปเป็นภาระผูกพันกับอะไรบางอย่างนะคะ อย่างที่บอกปีนี้คุณได้ไพ่ที่ต้องรอบคอบและอย่าประมาทมากๆมีสติจริงๆกับทุกๆเรื่องนะคะ คุณอาจจะต้องไปข้องเกี่ยวนะคะ ไปเป็นภาระผูกพันกับอะไรบางอย่างที่คุณน่ะ ไม่ได้ดูให้ดี ไม่ได้ไต่ไต่ตรองหรือกลั่นกรองให้ดีก่อนนั่นเองนะคะ บทสรุปค่ะของชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันในเดือนนี้โดดเด่นจริงๆในการเริ่มต้นของธุรกิจใหม่งานใหม่นะคะนะ The Fool นะคะแล้วก็ Ace of Wands นะ เพราะฉะนั้นมันโดดเด่นในเรื่องของการที่จะเริ่มต้น เริ่มต้นอะไรที่มันดีและปังจริงๆเถอะนะคะ ทั้งแปดเหรียญ The Star เข้ามานะ การันตีในเรื่องของผลตอบแทนที่มันดีขึ้น ผลงานที่มันโดดเด่นขึ้นนะคะ งานที่มันเหมาะกับคุณนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการที่มีคนเข้ามา support คุณในเรื่องของการงานที่มันดีขึ้นอีกด้วยนั่นเอง หลังจากที่คุณผ่านปัญหาต่างๆตรงนี้มาแล้วนะคะ ค่ะใน เรื่องของนะคะการตรวจสอบตรวจเช็คก็ยังคงสำคัญอยู่ในจนไพ่บทสรุปนั่นเองนะเป็นการตรวจสอบตรวจเช็ค recheck เยอะๆค่ะในเรื่องของงานช่วยป้องกันในเรื่องของความผิดพลาดความเสียหายความยุ่งยากที่มันจะเกิดขึ้นได้เช็คค่ะเช็คแล้วเช็คอีกรู้สึกผิดปกติก็เช็คนะคะช่วยได้การ เรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มนะคะเรียนรู้เพิ่มหาข้อมูลเพิ่มศึกษาเพิ่มในสิ่งที่จะเริ่มสิ่งที่จะได้ทำในเดือนนี้หลายๆท่านอาจจะได้เรียนต่อด้วยซ้ำการเริ่มเรียนใหม่การเริ่มเรียนต่อโดดเด่นจริงๆการเริ่มต้นเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็โดดเด่นจริงๆนั่นแหละสำหรับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างภาษาที่จะเข้ามารู้สึกดีต่อกันเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์เป็นห่วงเป็นใยกันหรือจะเรียกว่าเป็นคู่กันก็ได้นะคะไพ่แหวนมั่นไพ่ judgment judgment เข้ามามันหมายถึงคนที่เป็นคู่กันนะแต่มันเป็นคู่บุญคู่กรรมอย่างที่บอกมันยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้นะคะที่จะอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะมีคู่หรือโสดก็เถอะมีคนที่ถูกใจคนที่รู้สึกดีเข้ามาเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันนะคะถึงจะดีที่สุดค่ะห่วงใยนะคะเอาใจใส่และดูแลกันให้อภัยการกลับมาคืนดีกันนะคะได้หมดเลย ค่ะส่วนในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกยังไงก็โดดเด่นเรื่องของการเดินทางและผลตอบแทนที่มันดีขึ้นมากขึ้นการได้มาซึ่งทรัพย์สินก็โดดเด่นเช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ทำบุญอะไรนะที่จะช่วยส่งเสริมนะคะให้คุณโดดเด่นและดีเปรี้ยงปร้างกันไปเลยในเดือนนี้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับนะคะ จริงๆจะถวายเป็นผ้าไตรก็ได้นะคะหรือเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะที่เป็นการช่วย เหลือนะคะใช้เพื่อการ บริโภคก็ได้ขอให้เป็นสิ่งของนะคะสิ่งของที่ใช้นะคะหรือจะอย่างที่บอกจะเป็นผ้าไตรก็ได้นะคะได้หมดเลยใช้ในลักษณะที่ทำบุญนะคะจะช่วยส่งเสริมชาวราศีกันย์มากๆเลยค่ะขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีนะคะอย่าลืม subscribe นะคะติดตามกันในทุกๆคลิปด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาเมื่อไหร่รู้เลยนะคะมาอัปเดตเช็คดวงกันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ท่านที่อยากดูดวงเป็นส่วนตัวก็แอดไลน์นะคะที่ ไลน์ แอท เค เอ็น จี ซี เอช เอ อี ดูแบบเจาะลึกส่วนตัวนะคะขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืม กด subscribe ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ